ทำใจป่วยโรคที่รักษาไม่หาย ล่าสุด ธนาสินประสาน หลังวูบถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน กลายเป็นข่าวตกอกตกใจใครหลายๆคนสำหรับดารารุ่นใหญ่อย่างกุ้งธนาสินประสานหรือธนาสินทรัพย์วัย59ปีหลังถูกหามส่งโรงพยาบาลเปาโลนวมินทร์โดยอาการวูบด้วยช่วงหลังมากุ้งธนามีโรคหืดหอบเป็นโรคประจำตัวแถมพักหลังมานี้ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาทำให้สะโพกเคลื่อนเลยไม่ได้ออกกำลังกายสุขภาพไม่ดีเหมือนเก่าทำให้โรคหอบหืดกลับมากำเริบตนตื่นมาเข้าห้องน้ำตอน 5:30 จู่ๆก็วูบไปตอนแรกนึกว่าละเมอปรากฏว่าล้มดังมากตื่นกันทั้งบ้านที่บ้านก็เลยพามาส่งโรงพยาบาลแพทย์ให้ตรวจละเอียดทำ MRI สแกนคลื่นหัวใจปกติแต่น่าตกใจมากที่หมอตรวจพบโรคใหม่คือหมอบอกว่าผลการตรวจอย่างละเอียดแล้วคือมีปัญหาเรื่องการสื่อสารพูดช้าลงขยับร่างกายช้าลงคุณหมอบอกว่าเป็นจุดพื้นฐานของอาการโรคพาร์กินสันพอรับทราบก็ตกใจพอโรคนี้รักษาไม่ได้ทำได้แค่กินยาประคองอาการเอาไว้ซึ่งก็ต้องทำใจรับสภาพต้องดูแลร่างกายกินดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมอาการของโรคกันต่อไป สำหรับกุ้งธนาสินประสานหรือธนาสินทรัพย์เป็นนักเทควันโดและนักแสดงชาวไทยนักเทควันโดสายดำดั้ง6ได้รับรางวัลมากมายจากการแข่งขันรายการต่างๆอาทิเหรียญทองแดงเอเชียนเกมครั้งที่10ที่โซลประเทศเกาหลีใต้เหรียญเงินซีเกมครั้งที่15ที่มาเลเซียและเป็นสตาฟโค้ชเทควันโดเช่นทีมชาติไทยในการแข่งขันมหกรรมกีฬาหลายต่อหลายครั้งรวมทั้งยังเป็นแชมป์กระบี่กระบองอีกด้วยปัจจุบันดำรงตำแหน่งอุปนายกคนที่3สมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยและประธานกรรมการสถาบันเทควันโดโซไซตี้และเคยรับราชการเป็นอาจารย์พละศึกษาประจำโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีมีผลงานจากภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่องอาทิ คำสิงห์พุทธศักราช 2529 สายน้ำไม่ไหลกลับพุทธศักราช 2530 สู้กับผีหนีไม่ได้พุทธศักราช 2531 วันนี้ที่รอคอยพุทธศักราช 2536 นายขนมต้มพุทธศักราช 2539 ขุนเดชพุทธศักราช 2542 และพุทธศักราช 2555 ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 4 ศึกนันทบุเรงพุทธศักราช 2554 เป็นต้น เกร็ดความรู้เกี่ยวกับโรคพาร์กินสัน เป็นโรคความเสื่อมอย่างช้าๆของสมอง ซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาด แต่การวินิจฉัยโรคและรับการดูแลแต่เนิ่นๆจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จะสามารถช่วยชะลออาการของโรค และทำให้ผู้ที่ไม่สบายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในระยะเริ่มแรกผู้เป็นส่วนใหญ่ที่มาพบแพทย์ อาจสังเกตว่ามีการเคลื่อนไหวช้าลง เดินลากขา ไม่แกว่งแขน ตัวแข็งเกร็ง พูดเสียงเบาและช้าลง เขียนหนังสือตัวเล็กลงกว่าเดิม ดังนั้นผู้ไม่สบายโรคพาร์กินสันอาจมีการได้กลิ่นลดลง ท้องผูก ความผิดปกติทางด้านอารมณ์ ย้ำคิดย้ำทำ ร้องตะโกนขยับแขนขาอย่างรุนแรง ในขณะหลับร่วมด้วย พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในการคัดกรองผู้เป็นโรคพาร์กินสัน